น้ำแม่ ป๊อดกูล้างรถมาใหม่ๆ เปื้อนเบิดจ้อย น้ำทัวน้ำหยังแม่ บ่น่าล้างมาเลยกู เปื้อนก็ดอกกระเดียแท้รถนี่เหรอ หาหมองสาดน้ำใส่มันก็นะเหรอ โอ้ ล้างหมองหันก็นะ เอานี่ละวะหมองล้างรถนี่ บ่สะอาดที่บ่ เปื้อนคักเปื้อนแง่แท้ ขาตั้งหรือมาขึ้นกันแล้ว เออจังสีได้แม่เขาจังว่ารถใหม่ มองผู้ใดมาติด เอ้ย พอแห้งแล้วไปหาเที่ยวงานมัน เอา แม่งบัดนี่ รถไม่ บ่ติดเนาะเนาะ ได้ไปใช้บ่เนาะละกูเนาะ เก็บปากก่อนนะ โอ้ย มันมือยังของกูปะเนี่ย เนี่ยไปอ้อมข้างจังมีแต่คน กูช่วยแล้ววะมือนี่วะ แอบเข้าข้างทางนี่นะ โอ้ เป็นน้ำหยังวะ หัวเทียนบ่ หรือเป็นน้ำนี่วะ เป็นแม่มันหยังอีก ไม่ก็เลย กูก็บ่น่าล้างเนาะ เออ เฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้ เออ คิดพ้อแล้ว โทรหาลูกพี่ก่อนนะ โอ้ โทรศัพท์กูบ่ได้เอามาบัดนี้ โอ้ ติดต่อจังได๋เนาะเป็นเนาะ กูก้าวขาได้ออกจากบ้านวะ หรือขี้เกียจฮ้องหาบ่วะ หาแม่นอยู่นี่ล่ะ ผู้ใดไกลก็เอิ้นเอาหรอกวะ
แม่ง น้ำเข้าเฮือน ป๊าด เข้าไปหนึ่งกูน่ะ จานไปไสวะ อีนี่ มึงก็ใส่กันเสย ที่นอนอยู่ ได้นอนอยู่บ่ มื้อแลง กูน่ะ กับเพื่อนในเฮือน เฮ็ดจั่งใดวะ เอิ้นไฟมาซอยวะ หึ ผู้ใดหั่น ไปนั่งตายยังอยู่หั่น เจ็บไปเนาะ
มึงเหลียวเบิ่งกูหยังแหน่ง
นั่งตายยังอยู่นี่จ้ะ
เอา บักอันนี้ มึงเห็นอยู่บ่รถกูดับนี่
รถดับ
เออ แล้วมึงมาหยัง คือถามแต่กูแท้
ถ้าได้เถียงข่อย
เถียงมึงบ่หั่น เถียงนั่น
ของใจยังบัดนี้
โอ้ย ผมก็บ่ข้องใจหยังหรอกลูกพี่ ก็ถามซื่อๆดอก
เออ แล้วไป นึกว่าข้องใจเว้ย ข้าสั่งก็นั่งนำเด้อ เจ้าสิยับหนีข่อยยังนี่
ห่วยจักแล้วมึงนักเลงเนาะ
เอ้ยข่อยว่าอยากซื้อดอกลูกพี่งานคือไรเถอะคันข่อยเอาอีหลีเนี่ยเจ้าหมมน้ำแล้ว
คือโผดชัว โอ้ยหัวจอมปักแข้ง แม่นมึงมาหยังล่ะบัดนี้
มาอย่างมาติกูจักเด้อ อ้าวดูแล้ว น้ำท่วมเถียงข่อยลูกพี่
แล้วมึงอีจังไดบัดนี้
ว่าสิมาเอิ้นเจ้าไปซ่อนอีกแล้ว ไปใส่กันนะบ้าบ้าบ้ามึงร่างข่อยไม่ได้นอนด้วยนี่
ว้ายซอยจังได กูนั่งเอ็ดรถกูอยู่นี่มึงบ่เห็นเตี่ย กูบ่ได้ว่างปานนั้นเด้
เฮ้ยใส่สนุกบ่ได้ขี้ไล่ครับ คันลูกพี่เป่าก็ลูกพี่เอ็นนี่ไปสบายแล้ว
ฮะ ลูกพี่เปล่าลูกพี่เอ็นมาเตี่ย
แมน
เอ้า มึงก็ฮู้จักเล่าบ่ดูนี่
รู้จักเลยนะ ข้าสั่นคุยผู้อยากก็ได้
เดี๋ยว มึงฮู้จักอัน ไอ้เป่าก็เอ็นมาเตี่ย
แม่นมีปัญหาอย่างบ่ดิ
อัน กูกับลูกน้องแล้วเด้
แม่นบ่ลูกพี่
แม่น
ข้าสั่นคอยก็เป็นพี่ตีเจ้านะ
ศิษย์พี่สันดอกยังศิษย์พี่ศิษย์พี่อยู่
เรื่องอะไรคือกันนะ
อันแล้วสั่นเดี๋ยวกูไปซอยมึงก็ได้ไป
เอาจังสันบ่
เอาจังสั่นตัวลูกพี่ย่างก่อนตัว
เออแม่นเขาที่ดี
อันนี้บ่
อืม เอามาอีก
นี่บ่ได้บ่
เออ เอาออกอีกนะแม่
เอาไม้อันไหนออก
แม่ทางเจ้าไหม
เนี่ย
บ่แม่น โอ้ยว่าเอ้ยมันหูจักโคจักใส่ว่าติ โอ้ยแม่ก็ยังบอกว่าขัว
ขัวใส่เฮ็ด เหลือแต่ถังแล้วขัวไปอีกเนี่ย
เออนั่นแหละแม่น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 
อันนี้วะ
เออ
ให้ตันหลายอยู่เนาะเนาะ โอ้ย แล้วเราบัดนี้
อ้าวแล้วนี่ก็ดีตัวสีอยู่น่ะ
โอ้บักนี่ กูมาซอยคำขอบคุณบ่มีคำเนาะ
ขอบคุณครับไปซ้ายไปหนีไปดิ เออ ข้อยลืมถามเจ้า กลับจั่งใดล่ะบัดนี้
ห่วย กูสิไปซ่อมรถกูตั๊ว มาซอยมึงนี่ กูสิค่ำแล้วเนี่ย จักสิเมือจั่งใดนี่ เอ้า กูไปก่อน
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
มีหยัง
สู้ๆ เด้อ
เอ้า โอ้ กูเบิดคำสิเว้าแล้วเว้ย กูก็เลย
รถห่างมาติ กำลังใจแล้วก็นะ
โอ้ ซ่อมยังไงเนาะ รถมึงเนาะ เอ้า นำกูมาเฮ็ดหยังบัดนี้
มาเบิ่งซื่อๆ มาให้กำลังใจซื่อๆ
โอ้ บักนี่เนาะ ตั้งเป็นเนาะมึง
เออพี่ คันสมมุติว่าซ่อมบ่ได้เจ้าสิเฮ็ดจั่งใด
โอ้ สิได้สะเปารถอยู่นี่แหล้ว ย้านรถเหี่ยเนาะ
บ่แม่นสิ 6 โมงบ่
เออ เท่านั้นตั๊ว ทุ่มหนึ่งก็สิได้อยู่ตั๊ว ได้กลับบ่บุ กูมื้อนี้ก็ได้
เป็นตาอีโตนเนาะ
มึงสักกะฮู้บ่ว่ากูเป็นตาอีโตนน่ะ กูไปซอยมึงก็ 2 ชั่วโมงล่ะ เพื่อสิแล้วแนวตันเฮือนมึงหั่นน่ะ โอ้ คือบ่เนาะบัดนี้เนาะ
มันบ่ติดดอกนะว่า
บ่ติดมึงให้กูเฮ็ดจั่งใดซั่น มันก็ต้องคุมซ่อมให้ติดตั๊ว บ่ติดก็เมือบ่ได้
เป็นรถพี่เอ็น มีผีบ้าทางไหนบุ เห็นรถบ่ติด ว่าเป็นลูกน้องเจ้าว่าซั่น ไปนั่งเบิ่งลาวอยู่ แม่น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  มาใส่มันเนี่ย อีตัวมัน ครับ ส่งมึงได้บ่ติ บ่ให้อ้ายดอก ผู้อ้วนดีเตี้ย มันรอสู่ข่อย มันรอมันสิเอารถไปให้แม่มันตั๊ว ครับ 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 มาเด้อ ครับ ครับ โอเคครับ เจ้าแนมหน้าข่อยเหรอ
กูซ่อมรถจนว่า6 โมง มึงใส่กระโทรหาเรานี่นะ
เอ้า เฮ็ดจังไดซั่นน่ะรถเจ้าบ่ติดบ่แม่นบ่
เออมันก็แม่นอยู่ แต่มึงก็คือบ่เฝ้าโทร ไว้กูยันขาลากนี่นะ จนบีแข้งปั้นขึ้นเบิดแล้วนี่ขากูเนี่ยยันแต่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
เอ้าแล้วเจ้าสิบ่ถามแต่แรกซั่น
โอ้ยไผสิฮู้เนาะว่ามึงมีโทรศัพท์
โอ้ยอ้าย สมัยนี้ผู้ใดก็มีเบิดนั่นแหละว่าแต่เจ้าน่ะ
โอ้ย ไอ้ใช่เอ้ย ถ้าสั่นก็หันเล่าสิมาหัน ไปนั่งถ่ายอยู่เถียงไป โอ้ใครเนี่ย โอ้ยังไงน้องพี่ มาเปิดว่าขาให้มา
เออจังสิแม่เว้ย เออมึงนั่นแหละมึงนั่นแหละ
นี่วะ มีแห้งป่ะ
ใช่แน่อยู่
ขอบคุณหลายๆนะลูกพี่เอ้ยที่โทรหาลูกพี่เอ็นให้อัน
บ่เป็นหยังดอกลูกพี่ ผู้ใดอยากไล่มามันก็ใส่เบิดนั่นแหละ
ยังเป็นดีคักเจ้าก็ดี ว่าแต่เราสิมาตอนไหนเฮ้อ
จักแล้ว แต่ว่าเรามา เราสิมาเราก็มาอยู่เด้ ลูกพี่ข่อยบ่เคยผิดคำสัญญาดอก
โอ้จังสันดอกตี โอ้ได้การ ว่าแต่ตอนนี้เราอยู่ไสล่ะ
อยู่หนองคายพุ่นแล้ว
โอ้ย กูระว่ามันอยู่ใกล้ๆนี่
เจ้าบ่ได้ถามข่อยนะ
โอ้ย แล้วกูสิได้กลับยามใดบัดนี้เอา
แล้วแต่เจ้าแล้ว กูโทรหาให้เลยไหม
แม่งสิบ่ตี 2ตี 3บ่สิบ่ฮอดเฮือนน่ะ
อดเอาแล้วพี่เอ้ย แย่แล้วสิว่าเอาคือดึงมาได้ บ่ ไว้เจ้าสิไปไสนี่
ง่ายก็สิหนีตัว
บ่ถามว่าลูกพี่เจ้าสิมาอยู่
บ่กูบ่หาหามหรอก รถก็ไว้นี่ละกูแจกไว้ทันรถ
ยังเมื่อใจรถก็บ่เอา ชัวร์ครับ
เหลียวบักงิ้วเหลียวบักมีหน่วยใหญ่ๆแหลกอย่างนี่แล้ว เหลียวบักมีเหลียวบักงิ้วอ๋อว่าแต่บักมีบักงิ้วขึ้นก่อนเหลียวบักงิ้วเหลียวบักมีหน่วยใหญ่ๆแหลกอย่างนี่แล้ว โอ้โอ้โอ้ยโอ้ ละนาง โอ้ย